ฟอนแมนจะออกไปวัดค่าความเป็นพิษของผิวด้วยตนเอง วิธีวัดเป็นแบบนี้ครับ พาผิวหน้าให้ไปอยู่ใจกลางเมืองหรือใกล้ถนนเป็นเวลา 8 ชั่วโมงแล้วมาดูสภาพผิวกัน แล้วผิวจะเป็นอย่างไร เพื่อความชัดเจนเราจะใช้อินฟราเรดแลมป์ส่องดูสักครั้ง แต่ว่า เมื่อปิดไฟแล้วนำอินฟราเรดแลมป์เข้าไปส่องใกล้ๆ พบว่า บริเวณแก้ม ขอบตา และจมูกมีสารสีขาวๆเกาะอยู่ แล้วผิวอีกด้านหนึ่งล่ะ มีสารมลพิษคลุมอยู่ด้านบนของผิว ดูๆไปแล้วเหมือนเซลล์ผิวที่ตายแล้วเลย ถ้าใช้เครื่องสำอางสำหรับล้างหน้าจะสามารถกำจัดของเสียเหล่านี้ได้แค่ไหนกัน เราจะลองล้างหน้าในแบบปกติดู แล้วใช้อินฟราเรดแลมป์ส่องเช็คดูอีกสักครั้ง ของเสียที่ติดอยู่บนใบหน้าถูกล้างออกจนสะอาดหมดจด เมื่อเปรียบเทียบกับสภาพผิวหน้าก่อนล้างดูแล้ว ผิวพรรณดูสะอาดขึ้นจนน่าตกใจ เพราะเหตุนี้เราจึงต้องใช้เครื่องสำอางสำหรับล้างหน้าเพื่อปกป้องผิว